บทเรียนจากรถไฟชนรถบัส คณะทอดกฐิน ผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้มีข่าวเป็นเหตุอุบัติเหตุที่น่าสลดใจยิ่ง รถไฟชนรถบัสของคณะทอดกฐิน ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลทอดกฐินนะครับทีนี้ก็หลายท่านก็ต้องการที่จะแสวงบุญกัน ทีนี้เหตุที่นำมาถอดเป็นบทเรียน ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า ในกรณีที่อุบัติเหตุเกิดจาก รถไฟชนรถบัสของคณะที่จะไปทอดกฐินเนี่ยนะครับ มันเป็นเหตุที่เราชวนคิดอยู่หลายประการนะครับ ประการที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า รถบัสที่ขน รถบัสที่ขนคณะผู้ที่จะไปทอดกฐินนี่ ตามข่าวนั้นบอกว่า รถบัสวิ่งไปถึงสถานีซึ่งเป็นเส้นทางที่จะข้ามเส้นทางรถไฟนั้นไม่ได้จอด เพียงแต่ ขับไปช้าๆแต่ไม่ได้จอด ไม่ได้มองดูซ้ายขวาก่อน ซึ่งรถไฟก็ให้สัญญาณเปิดเสียงดังวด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 มาตั้งแต่ไกลนะครับ แต่ว่าคนขับรถบัสนั้น ก็ไม่ได้ยินนะ ตามข่าวบอกว่าคงไม่ได้ยิน จึงไม่ได้จอดรถนะครับ ทีนี้บทเรียนที่จะนำมาเรียนฝากตรงนี้ก็คือตรงที่ว่าทำไม หนึ่งทำไม คนขับรถบัสนั้นทำไมไม่จอดดูซ้ายขวาก่อนก่อนที่จะข้ามทางรถไฟ อันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองทำไมรถไฟเขา ให้สัญญาณเปิดโบสถ์ดังมาตั้งแต่ไกลวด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 มาตั้งไกลนะทำไม คนขับรถจึงไม่ได้ยิน อันนี้เรามาถอดบทเรียนเพราะว่าตามข่าวนั้นบอกว่า คณะผู้ที่จะไปทอดกฐินเนี่ยที่อยู่ทาง ขบวนที่อยู่นั่งรถด้านหลังนะครับ เปิดเพลงเสียงดัง แล้วก็มีการเต้นรำกันอยู่ที่ทางท้ายรถ เสียงคึกโครม อยากจะถอดบทเรียนว่านี่คืออันหนึ่งหรือเปล่า อันหนึ่งหรือเปล่านะครับ เหตุที่เปิดเพลงดังๆแล้วก็เต้นรำกันอยู่บนรถนั่นน่ะ อยากอยากสันนิษฐานหรือถามไปว่าอันนี้หรือเปล่าที่เป็นเหตุให้ โชเฟอร์ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียง รถไฟที่เขาให้สัญญาณส่งเสียงสัญญาณดังมาตั้งแต่ไกลดังโว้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 ตั้งไกลๆโชเฟอร์ไม่ได้ยินเนี่ย เป็นไปได้ไหมเสียงเพลงดังแล้วก็คนร้องเพลงอยู่ที่ทางท้ายรถ เสียงคึกโครมดังจนเกินไปจนโชเฟอร์ไม่ได้ยิน นี่เป็นข้อสังเกต เป็นข้อสังเกตฝากกันบทเรียน จะเป็นเพราะว่าเสียงเพลงดังหรือไม่ หรือจะเป็นเพราะว่าโชเฟอร์เองนั้นเผลอเลอประมาทไปเอง ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่เป็นบทเรียนทั้งสิ้นนะผู้ชมนะ คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อยากจะฝากเป็นข้อสังเกตไปยังคุณผู้ชมทั้งหลายที่นั่งรถทัวร์ไป ไหนก็ตามไม่ว่าจะไปการไปทำบุญไป ถวายสังฆทานหรือว่าจะเป็นการไปศึกษาดูงานอะไรก็ตามนะครับ เรามักจะได้ยินได้เห็น ท่านผู้โดยสารนั้นส่วนหนึ่งมักจะร้องรำทำเพลง แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังกันอยู่ในรถการเปิดเพลงเสียงดังการร้องเพลงบนรถ คึกโครมไปบนรถ เป็นเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้ คนขับรถนั้น เผลอเลอได้ อาจจะทำให้คนขับรถนั้นประมาทได้ ประมาทจากอะไรบางครั้งก็อาจจะประมาทจากเสียงเพลงเสียงดนตรีที่เปิดดังๆนั้นน่ะบางทีโชเฟอร์อาจจะใจใจลอยนะเพลินกับเสียงเพลงไป อาจทำให้เกิดประมาทได้ หรือไม่ก็เสียงเพลงดังไป เสียงนักร้องในรถร้องดังเกินไป เวลามีสัญญาณเตือนอะไรมาโชเฟอร์อาจจะไม่ได้ยิน อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานได้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นมูลเหตุทำให้เกิดประมาทได้ เพราะนั้นสารวันนี้จึงเรียนฝากไปยัง ทุกท่านแหละ ที่นั่งรถทัวร์รถนำเที่ยวนะครับท่านเนี่ยนั่งรถนำเที่ยวก็ดีไปโน่นไปนี่ก็ตามเนี่ย ขอเรียนฝากไปยังผู้โดยสารที่นั่งในรถนำเที่ยวเรียนฝากไปยังโชเฟอร์ทุก ท่าน ที่ขับรถนำผู้โดยสารไปเที่ยวตรงโน้นทีตรงนี้ที ให้ระวังนะอย่าอย่าจะเพลินอย่าอย่าจะเพลินกับการร้องเพลงอย่าเพลินกับการเปิดเสียงเพลงดังๆในรถ ซึ่งอาจจะเป็น สาเหตุหนึ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ดังข่าวนี้ดังข่าวที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ นี่เป็นการนำบทเรียนมาฝากคุณผู้ชมหวังว่าคงเป็นข้อคิดจิตใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ตามชมในช่วงนี้ขอบพระคุณครับ